งูอะไรเหรอพี่
งูเบียร์
อ๋อครับ ได้ครับพี่ ไปได้ครับพี่นิกจะไปด้วยไหมครับ
อ่า งูอะไร
เขาบอกว่า เป็นงูสีดำๆ
อ่าฮะ
ซุกอยู่ในกองไม้ครับ
อ่า
กองวัคซีนซอย3เลี้ยวขวาครับ บ้านหลังที่2ครับผม ครับครับ
ไฟเร็วส่องไฟ คนไหนคนไหน ครับ รู้ไหมฮะงูอะไร
ไม่รู้ว่าตัวดำ
ดำเหรอ โอเคที่เจอคือเจอตัวตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวค่อยๆตัวใหญ่ไหม
ตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นงูอะไรเดี๋ยวค่อยๆรื้อ อย่าใช้มือนะใช้ ไม้ค่อยๆเกี่ยวมา ค่อยๆดูทีละนิด ระวังนะระวังค่อยๆ ออกมาเลยออกมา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  เดี๋ยวให้เบสส่องแหละอัน ดูนะเบส ว่าตัวไม่ใหญ่ ตัวดำๆไม่ใหญ่อาจจะเป็นงูเห่าก็ได้โอเคค่อย
พี่นี่เจอแล้วพี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ๆเจอแล้วโอ้ยแล้วบอกตัวไม่ใหญ่ โอ้โห ไม่ใช่งูเห่าแล้วครับงานนี้ นี่จงอางครับผม ค่อยๆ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 เดี๋ยวนะ ค่อยๆนะแบบนี้น่าจะจับง่ายนิดนึงต้องระวังหน่อย โอเคนะ โอเคครับได้แล้วฮะ เดี๋ยวไปที่โล่งๆ โอเคครับแล้วนะครับงูนะฮะที่เข้าบ้านนะฮะที่ตอนแรกเราคิดว่าน่าจะเป็นงูเห่าแต่มันไม่ใช่นะฮะ ที่แท้ <laughs> มันก็คืองูจงอางครับผมซึ่งอยู่ในไซส์วัยรุ่นนะครับกำลังเร็วเลยนะฮะ คือตัวนี้นะครับเป็นงูจงอางที่กำลังอยู่ในช่วงใกล้จะลอกคราบครับผมลองดูฮะ คือภาวะแบบนี้นะครับฝรั่งเขาก็บอกว่ามันอยู่ในช่วง blue eye หรือว่าตาสีฟ้านั่นเอง กล่าวก็คือว่าลักษณะตามันจะมีสีขาวขุ่นนะครับบางช่วงเวลาก็อาจจะเป็นสีฟ้าๆได้นะฮะ ในช่วงลอกคราบนะครับจะเป็นช่วงที่งูจะหาที่สงบๆครับเพื่อใช้ในการหลบภัยนะฮะ ในช่วงลอกคราบเขาอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อันตรายมากแล้วถ้าเกิดว่าตาเขาเริ่มใสเมื่อไหร่อีกภายในประมาณ 2-3 วันนะครับเขาก็จะลอกคราบครับ การลอกคราบนะครับของงูนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าการลอกคราบเนี่ยจะทำให้งูตัวใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับการลอกคราบของงูก็เป็นเพียงการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะฮะเปรียบเสมือนขี้ไคลของมนุษย์นั่นเองนะครับไม่ได้ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นแต่อย่างใดนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนเซลล์นะครับประจำช่วงเวลานะฮะ คือหลายคนถามว่างูลอกคราบเนี่ยบ่อยไหมคือต้องอธิบายว่าถ้าเป็นในช่วงวัยเด็กนะครับงูก็จะลอกคราบบ่อยแล้วก็ทีหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโตเต็มวัยแล้วนะครับก็อาจจะเว้นระยะนานขึ้นนะครับอาจจะเป็นเดือนหนึ่งครั้งหรือ2เดือนครั้งครับผม คือคุณลองมาดูนะฮะเจ้าตัวนี้จะเป็นงูจงอางที่ถ้าเกิดว่าลองดูแล้วนะฮะสีของเขาจะมีสีที่เข้มเลยฮะเห็นไหมฮะ ตอนแรกน้องเขาถึงบอกว่า ตัวสีดำนะครับเราก็คิดว่าเป็นงูเห่านะฮะ คือก่อนหน้านี้นะครับเราก็มีการจับงูจงอางนะครับแล้วก็ได้ตัวที่เป็นสีอ่อนเลยครับซึ่งจะสวยงามมากจะเป็นสีโทนสีขาวๆเหลืองๆนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับจะมีสีเข้มนะครับนี่แหละคือทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าตัวสีอ่อนเป็นงูลูกผสม
ครับพี่
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเราคงจะต้องจับเจ้างูตัวนี้ออกจากบ้านเรือนของประชาชนก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าสีสันของมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
นะครับและนั่นก็คือวิธีการอธิบายถึงเรื่องความแปรผันของสีในงูจงอางครับ
โอเคนะครับในวันนี้นะครับผมอั๋นนะครับจะมาทำการอธิบายนะครับเกี่ยวกับสีสันของงูจงอางนะครับแล้วก็ปัจจัยเกี่ยวกับงูจงอางลูกผสมนะครับหรือว่างูลูกผสมนั่นเองนะครับผมจะมาทำการอธิบายนะครับแทนพี่นิกนะครับผมโอเคที่ผมกับพี่เดียนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับถืออยู่นี่คืองูจงอางที่เราเพิ่งจับกันมาได้นะครับผมงูจงอางตัวนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเขามีสีที่เข้มมาก นะครับผมบวกกับเขากำลังอยู่ในช่วงเข้าคราบนะครับแต่ด้วยพื้นเพเนี่ยงูจงอางตัวนี้นะครับมีสีที่ค่อนข้างเข้มนะครับหรือว่ามีสีออกดำน้ำตาลนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับคืองูจงอางที่พี่เดียถือนะครับตัวนี้สังเกตได้เลยว่าทั้งสองตัวนี้สีไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้สีเข้มนะครับตัวนี้สีอ่อนมากเลยนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับผมทำไมงูจงอางสองตัวนี้ถึงมีสีแตกต่างกันนะครับสีของงูแต่ละชนิดนะครับโดยเฉพาะและก็งูจงอางเนี่ยเขาจะมีการแปรผันของสีที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับผม
เงา ไม่ได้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 เงาเงาเงา
ระวังเงาระวังเงาที่มือระวัง
ระวังหัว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 
เบียร์เบียร์ไม้มาเบียร์เบียร์เบียร์
ได้ได้ได้ค่อยค่อยค่อย ค่อยนะ
เบียร์มา
มันจะไอ้นี่มันจะมุดครับพี่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ค่อย แล้วเอา มา จะยากระวังนะระวังนะ ระวังระวังระวัง อ่านลงมาลงมา
ถอยถอยเบียร์ถอย
ถอยถอยนะครับถอยนะถอยนะข้างหลังถอยนะ มาเดี๋ยวจับหางนี่หน่อย ไหนนี่ พื้นที่มันแคบอ่ะ มันเข้าไปคว้าคอยาก ต้องค่อยๆดึงออกมา เฮ้ยมันจะมุดมันจะมุด หัน ถอยไปนะ เยี่ยวเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง นะ ข้างหลังถอยไปนะข้างหลังถอยไปนะครับ อย่านั่นนะ หลังถอยนะข้างหลังถอยนะอย่าเกะกะนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอานะเอานะเอานะ โอเค เป็นจงอางที่ สีอ่อนมากเลย เห็นแล้วนึกถึงไงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอ่านที่ว่าเขาแชร์กันนะจำได้ไหม
จำได้ครับพี่
งูลูกผสมอะ
ครับผมเหมือนเลยครับเหมือนที่เขาบอกเลยครับ
เหมือนเลย แต่ว่ามันยังสีไม่อ่อนเท่า ก็เป็นงูจงอางนะครับที่ตัว ขนาดกำลังพอดีนะฮะไม่ใหญ่มากไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆควบคุมมันนะฮะ นี่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความ ดุร้ายเกรี้ยวกราดมากนะฮะ คือ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับคือถ้าหนีได้เขาจะหนี เห็นไหมฮะ ต้องระวังฮะ ระวังระวัง เริ่มตื่นแล้วเริ่มตื่นแล้ว โอเค
เบียร์
ได้แล้ว โอเค มาดูใกล้ๆกันครับ
ใจเย็นผมพูดไปเย็น
โอเคนะฮะโอ้ ก็นะฮะ เสียเหงื่อกันนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะ จับเขาได้นะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าครับ คือผมอยากให้คุณลองดูงูจงอางตัวนี้ฮะ คือถ้าพวกเรานะครับยังจำกันได้นะครับเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีก่อนนะฮะจะมีการแชร์ภาพภาพหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภาพงูที่เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็มีสีสันลำตัวนะครับที่ค่อนข้างแปลกประหลาดกล่าวก็คือช่วงบริเวณลำตัวนะครับด้านบนจะมีสีอ่อนนะครับแล้วก็ช่วงบริเวณด้านล่างจะมีสีเข้ม ซึ่งพอภาพนี้ได้มีการแชร์แพร่หลายกันออกไปนะครับก็ได้มีการล่ำลือนะว่าเจ้างูตัวนี้คืองูลูกผสมครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่เรามาตามจับเจ้างูจงอางและเจ้างูจงอางตัวนี้ก็มีสีสันที่คล้ายคลึงกับงูในภาพเลยครับลองดูฮะ คือถ้าเกิดว่าคุณดูนะครับบริเวณนะครับด้านบนของลำตัวของเจ้างูจงอางตัวนี้นะครับคุณจะเห็นว่าตัวของเขานะครับก็จะมีสีที่อ่อนนะฮะ อ่อนนะครับไปทางเหลืองๆนะครับ พอไล่ไปถึงด้านหางดูครับนี่ ฮะ สีที่หางนะครับก็จะมีสีเข้มครับ แล้วถ้าเกิดว่านำไปเปรียบเทียบกันนะครับคุณจะเห็นว่ามันเป็นงูที่มีความคล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียวสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายนั่นก็คือลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะความแปรผันของสีในงูจงอางครับไม่ใช่งูลูกผสมนะครับหรือว่างูที่ผิดปกติแต่อย่างไร คือลองดูฮะเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยนะครับแต่สีมันอาจจะเข้มกว่าตัวในภาพนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลองดูนะฮะมันก็มีความคล้ายคลึงกันมากเลย ผมนะครับจะขออธิบายให้คุณเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องงูลูกผสมหรือว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ของงูมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ คือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะครับจะมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นของตัวเองนะครับ นั่นหมายความว่าสมมุติว่าเป็นงูเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนละชนิดกันนะครับพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีหรือช่วงเวลาในการผสมพันธุ์เนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างกัน อวัยวะสืบพันธุ์นะครับมีคนกล่าวเปรียบเทียบไว้ง่ายๆว่า อวัยวะสืบพันธุ์ของงูนะครับก็เปรียบเสมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจครับถ้าสมมุติว่าแม่กุญแจกับลูกกุญแจอันนั้นเป็นชุดเดียวกันเปรียบเสมือนเป็นงูชนิดเดียวกันแล้วเนี่ยมันจะสามารถไขแล้วก็ปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม่กุญแจกับลูกกุญแจคนละชุดกันมันจะไม่สามารถไขแล้วก็ปลดล็อกได้ครับ และนี่ก็คือคำอธิบายครับว่าทำไมงูถึงไม่สามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้ อย่างไรก็ตามนะครับผมมันก็อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างนะครับ ในกรณีงูที่มีความใกล้ชิดกันมากๆ เช่นงูเหลือมและงูหลามนะครับ คือในธรรมชาติเนี่ย ช่วงระยะเวลาในการผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะแตกต่างกัน ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็มีคนที่นำงูเหลือมและงูหลามเนี่ยมาผสมกันในที่เลี้ยง แล้วก็สามารถได้ลูกออกมาเป็นตัวได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้มีจำนวนมาก เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการรอดเนี่ยของการที่ลูกงูจะฟักออกจากไข่ได้เนี่ยมันก็มีน้อยมาก แล้วต่อให้ฟักออกจากไข่แล้วนะครับ มันก็ส่วนมากจะเป็นหมันครับ คือสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยเขาพยายามรักษาความบริสุทธิ์ของพันธุกรรมต่างๆ เอาไว้นะครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ธรรมชาติเนี่ยเขาได้ป้องกันนะครับ การข้ามสายพันธุ์กันโดยไม่จำเป็นนะฮะ ก็โอเคครับผมคิดว่าภารกิจในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวก็จะให้น้องอ่านและน้องเบียร์นะฮะ ก็เอาใส่ถุงไป แล้วก็จับเอาไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติครับ โอเคครับผม